เพราะฉะนั้นเราไปทำความรู้จักอาชีพของผู้ชายคนนี้ดีกว่า และอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมสัญญานะครับ
สวัสดีครับผมเฟรมยุทธสิทธิ์จาดเมืองครับอายุ ยี่สิบหก ปี อาชีพนักฟุตบอลครับตำแหน่งผู้รักษาประตูครับตอนนี้เป็นนักฟุตบอลเดินสายครับสโมสรไทยถาวรรุ่งโรจน์อยู่ที่อยุธยาครับฟุตบอลเดินสายก็จะเป็นแบบชิงเงินรางวัลครับเงินแสนเงินล้านครับรายได้ก็จะมาจากการแข่งครับถ้าเกิดไม่ได้ไปแข่งก็จะมีเงินเดือนต่างหากครับถ้าเกิดยิ่งชนะก็คือเหมือนเป็นโบนัสของตัวเองครับเดือนหนึ่งก็ตกเกือบแสนก็มีครับทุกวันนี้ก็ซ้อมเยอะครับก็ถ้าเกิดแข่งกลางวันก็จะซ้อมกลางวันครับแข่งกลางคืนก็จะซ้อมกลางคืนเพื่อแบบปรับสภาพให้เข้ากับอากาศที่ไปแข่งส่วนมากก็จะเป็นกลางคืนครับสองทุ่มถึงสี่ทุ่มเลยซ้อมมาทั้งอาทิตย์ก็จะหยุดแค่วันเดียวครับหลังจากการแข่งแข่งเสาร์อาทิตย์หยุดก็จะเป็นวันจันทร์ครับถ้าเกิดซ้อมกลางคืนกลางวันก็อาจจะไปเดทได้นะครับก็ไปนั่งร้านกาแฟสักชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดให้ไปทั้งวันเลยก็ไม่ไม่ได้แฟนอยากไปเที่ยวก็จะเป็นช่วงเทศกาลช่วงวันหยุดยาวก็ได้อยู่ครับถ้าเกิดจะได้เดทกับใครสักคนหนึ่งอยากจะพามาสนามบอลเลยครับเป็นที่แรกเลยครับแบบว่าให้รู้บรรยากาศรอบๆสนามครับอากาศมันร้อนร้อนแต่สนุกเวลาไปแข่งอยากให้แฟนไปด้วยไม่จำเป็นต้องไปทุกแมตช์ก็ได้นะครับขอแค่เวลามีเวลาว่างก็อยากให้ไปด้วยเพราะเวลาไปก็เหมือนได้ไปเที่ยวด้วยไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเคยมีแฟนเก่าที่อยากให้เลิกเตะบอลก็เพราะเขาอยากให้เราไปทำงานประจำครับแต่ว่าเราแบบยังรักฟุตบอลอยู่ครับถ้าเกิดว่าให้เลิกเตะบอลกับเลิกกับแฟนก็ขอเลิกกับแฟนง่ายกว่านะครับเพราะว่าเราอยู่กับฟุตบอลมาทั้งชีวิตถ้าเกิดเป็นแฟนก็ไม่จำเป็นต้องดูบอลก็ได้ครับแต่แค่ขอให้เข้าใจก็พอครับฝากถึงสาวๆทั้งสามสิบคนด้วยนะครับปกติรักษาแต่ประตูแต่ยังไม่มีใครรักษาหัวใจเลยสาวๆอย่าเพิ่งปิดไฟนะครับ
จะมากึกจะมากักมาก
เขาเป็นนักกีฬาใครตอบนักกีฬาอ่าแหวนเก่งมากเขาเป็นนักกีฬา
คุณแหวน เอ อ
คุณดูออกได้ไงว่าเขาเป็นนักกีฬา
หุ่นหมีขนาดนี้สูงยาวเข่าดี
ผู้รักษาประตู โอเค
อืม ก็เดี๋ยวนี้คือนักฟุตบอลเป็นอาชีพได้แล้วเขามีเงินเดือน
ใช่
เมื่อกี้คุณบอกว่าเคยมีแฟนอยากให้คุณไปทำงานประจำเลิกเตะบอลกับเลิกกับแฟนเลิกกับแฟนง่ายกว่า
ใช่ครับ
อยู่กับบอลมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เออจริงจังเลยตอนสิบหกปีครับ
สิบหกปี
ใช่ครับ
โอ้ก็นี่ก็เตะมาเกือบสิบปีว่าอย่างนั้นเถอะ
แล้วเป้าหมายในอาชีพฟุตบอลคุณคือ
เป้าหมายก็คือแบบว่าช่วงนี้เหมือนแบบเป็นช่วงพีคๆด้วยจะแบบกอบโกยให้มากที่สุดครับแล้วก็จะกลับไปทำธุรกิจที่บ้าน
อ๋อแล้วความฝันคุณไม่อยากไปขึ้นไปเล่นลีกสูงๆหรือว่าอะไรไหม
อ๋อ ความฝันก็แบบอยากไปเล่นชุดแบบไทยลีกติดทีมชาติครับแต่ว่ามันต้องรอจังหวะเป็นจังหวะของชีวิต
อืม
อ่ะผู้รักษาประตูเนี่ยก็ถือว่าเป็นตำแหน่งสำคัญมาก
ใช่ค่ะ
เพราะว่า ยิงอ่ะกองหลังไม่ดีมา
ก็เข้าไม่เข้าก็อยู่ที่ผู้รักษาประตูด้วยอ่ะอ่า
ใช่จังหวะลูกทงลูกโทษบางทีตัดสินชี้ขาดในเกมสำคัญ่
อืม ใช
ในเมืองนอกเนี่ยผมไปเจอคลิปมามันเป็น challenge ที่โค้ชกับผู้รักษาประตูเขาเล่นกัน
Torhüter Challenge mit Manuel Neuer. Ready?
Ready.
Stark. Perfekt.
อ่าในคลิปนี้เนี่ยมันเป็นการฝึกประสาทสัมผัสเขาจะปล่อยลูกบอลสองชิ้นลงมาก็คือลูกเทนนิสสีเขียว
ค่ะ
กับลูกเบสบอลสีขาวถ้าเป็นลูกเทนนิสให้ใช้มือขวาปัด ถ้าเป็นลูกเบสบอลใช้มือซ้ายปัดเพราะว่าผู้รักษาประตูเนี่ยเขาเรียกว่าการ
ต้องตาไว
การตอบสนองมันต้องไวมาก ปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บอะไรอย่างงี้
ฟุตวง footwork มือ
เพราะฉะนั้นเราจะลองมาทดสอบผู้รักษาประตูคนนี้กันขออุปกรณ์อ่า เราจะมี challenge ด้วยเราจะมีลูกเบสบอลเนี่ยห้าลูกจะมีลูกเทนนิสอีกห้าลูกถ้าเขาทำสำเร็จปัดถูกก็รอดไป
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณทำไม่สำเร็จคุณปัดผิดคุณจะต้องเจอคำถามเสี่ยงตายที่คุณต้องตอบ คำถามบางคำถามมันก็ไม่น่าตอบเหมือนกัน
คำถามบางคำถามก็ไม่น่าถามแต่ว่าเราถาม
โอเคอ่ะนี่คุณลองดูอ่ะแบบในคลิปนะเทนนิสมือขวา เบสบอลมือซ้ายนะโอเคอ่ะมาลองดูลูกแรกนะฮะ อุ้ยโทษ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 นะโทษนะ
โอ้ ย ก็ยื่นไปให้มันตุกอย่างนี้สิยื่นยาวหน่อย
ระยะผิดไปนิดนึงขอโทษทีโอเคเริ่มนะ อ่าผิดนะอันนี้ผิดนะฮะมือผิดด้วย
มือผิด
ปัดไม่โดนด้วย คำถามมาฮะโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยคุณสะกิดแฟนกี่ครั้งต่อสัปดาห์ถ้ามีแฟนเนี่ยคุณทำประตูกี่ครั้งต่อสัปดาห์
ถ้ามีทุกวันก็ไม่ติดนะครับ
อ่าคือได้ทุกวันแปลว่าคุณจะสะกิดทุกวันเลย
ได้ทุกวันครับ ทุกวันเลยครับ
โอเคอ่าเยี่ยมเลยอ่าไปนะฮะ อ่าโอเคนี่ถือว่าปัดโดนนะโอเค
ค่ะ
อ่าผิดมือแล้วไม่โดนด้วยนะฮะคำถามนะฮะคำถามนะฮะเวลาอยู่บนเตียงเนี่ยคุณเป็นพวกสายลุยหรือสายละมุนฮะ
สายลุยเลยครับ
สายลุยเลย
อ่าก็คือ ย้ายตู้หรือเตียงตอนดึกๆอ่า
อ๋อโอเคแนะนำว่าหัวเตียงไม่ควรจะชิดกำแพงนะฮะโอเค
ใช่ค่ะรบกวนเพื่อนบ้าน
อ่าไปต่อนะฮะ โอเค โอเคโอ้นี่ถือว่าไวนี่ถือว่าไวมากมาฮะ
รอดไปรอดไป
โอ้โห
เอ้
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
ย
โอ้โหเอาเว้ย โอ้โหมันไวเว้ยมันไวเว้ย เฮ้ยอะไรวะ
เธอค้างนานอะนะเออ
โอเคเอางี้อ่ะ อ่าคุณทำไม่ได้นะผิดนะคุณผิดนะฮะอันนี้คำถามฮะ
ค่ะ
คุณซ้ำกับใครล่าสุดเนี่ยเมื่อไหร่ฮะ
ขอขอไม่ตอบได้ไหมครับ
เฮ้ยไม่ได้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 
ไม่ใช่มันอาจจะไม่ได้มีคนเดียวไง
ไม่ได้ นานนานแค่
นาน
เออเออนับ
ไหนละ
นานแล้วนะครับหลายเดือนนะครับ
ไม่ได้
หลายเดือนแล้วนะครับอ๋อ
หลายเดือนอ่า
โอเคโอเคอ่านะฮะ อ่าโอเคคุณพลาดนะฮะโอเคมาดูฮะมาดูดูคำถามฮะสมมติว่าไปเดทกับผู้หญิงกลิ่นปากแรง
อาจจะทานอาหารที่มีกลิ่นแรง
เออแบบกลิ่นปากแรงเนี่ยคุณจะมีวิธีการบอกเขาไงฮะ
ก็ปกติก่อนนอนทุกครั้งก็จะชวนไปแปรงฟันอยู่นะครับ
อ๋อ
แปลงแล้วเต้งเขาแปลงแล้ว บางคนที่ท้องผูก
ฮะ
พอท้องผูกไม่ได้ถ่ายนานๆอ่ะกลิ่นมันจะตีขึ้นมาจะทำยังไงจะบอกเขาไหมหรือว่าปล่อยผ่าน
ก็จะบอกครับก็แบบว่าจะหาแบบสเปรย์ แบบกลิ่นปากอะไรเงี้ยเพราะว่าสเปรย์ก็สามารถพ่นได้ตลอด
อ๋อพกไว้เลยอันนี้อยู่ด้วยกันพกไว้เลย
อืมที่รัก
อันนี้จะเพิ่งอืม
เขาว่า
อืม ใส่อย่างนี้เลยโอเคอ่ะปรบมือกับผู้รักษาประตูหน่อยฮะ ถือซะว่ารู้จักผู้ชายคนนี้พอพอสมควรแล้ว
ค่ะ
ผ่านการพูดคุยผ่านการเล่นกัน ถึงเวลาที่สาวๆต้องตัดสินใจแล้วครับทั้งยี่สิบเก้าคนที่เหลือนะฮะ ชอบผู้ชายคนนี้ เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ
มาดู อืม ดับไปสิบคนเหลือยี่สิบคน หายไปหนึ่งในสามอ่าถือว่ามาดีนะ สุลอง ทำไมวันนี้คุณปิดไฟล่ะครับ
เอ่อเขาบอกว่า first date อ่ะเขาอยากไปที่สนามบอลเลยซึ่งเราเป็นคนขี้ร้อนมากแล้วคือเราให้ความสำคัญกับ
อืม
first date
อืม
ใช่แล้วคือถ้าเกิดเราไปแบบหน้าเยิ้มๆอ่ะมันก็จะรู้สึกแบบ ไม่โอเคทั้งกับเรากับเขาด้วยใช
อ๋อ่คือเดทครั้งแรกเนี่ยไปในที่ที่มันมีความอะไรหน่อยนะ
อ่า
จะไปสนามบอลแล้วก็ยังไงอยู่ไม่ชอบ first date ของเขา โอเคอ่าสำคัญนะ first date นี่มันสำคัญนะสามบ้านนี่นัดกันมาเลยนะฮะ
สำคัญสำคัญ
ยังไงคุณมิกเซอร์ที่ว่ามันนั่งแล้วมันพอดีอะไรไม่เอาละไม่เอาละ
หนูเคยมีประสบการณ์มีเพื่อนที่มีแฟนเป็นนักฟุตบอล
โอ้มันเป็นยังไงอ่ะ
นักฟุตบอลนี้ ขี้โกหกเจ้าชู้ มาก เพื่อนหนูจะเจอแบบเอ่ยค่ะบักหลายอยากได้ไอโฟน
อุ้ยคุณพวกนี้ดราม่าในดราม่าเลยนะตอนนี้ใน Facebook เทคมีเอานี่ดราม่าเลยนะ
ฮะ ไม่หนูหนูคนเดียวค่ะหนูคนเดียวก็ได้
โอเค
<laughs> คือเพื่อนหนูอ่ะจะเจอแบบเนี้ยโทรมาอยากได้ ไอโฟนสักพักอยากได้สตาร์ทอยากได้สตาร์ทคู่ใหม่กับเปเปเขาสรุปเขาไปคบกับคนอื่นนะ
อ๋อ
หนูว่าเขาต้องมีควงเยอะเพราะว่าเขาไม่กล้าบอกวันที่มีจะกรีลา
เอาแล้วมีประเด็นแล้วไง
เขาเจ้าชู้แน่นอนเขามีเยอะหนูว่า
เอาแล้วแล้วยังไงนี้อาทำไมดับไฟ
ไม่ชอบ
หรือฟังหรือฟังอีนี่พูดแล้วรู้สึกจิตอ่อน
ถูกต้อง
คล้อยตาม คือยังไง
ก็ส่วนหนึ่งก็ไม่ชอบไลฟ์สไตล์เขาค่ะ ไม่ชอบนักบอลไม่ชอบนักกีฬา
อืม
คือชอบผู้ชายออกกำลังกาย
อ๋อ
แต่ว่ารู้สึกว่าไลฟ์สไตล์มันไม่ได้
คือผู้ชายออกกำลังกายดีแต่ถ้าทำเป็นอาชีพอะไรเลยนี่ไม่ชอบ
ใช่ ไม่คือไม่คือ
ไม่คือโอเค การ์ตูนคุณดับไฟอ่ะ
คือของเขาเพื่อนเขาใช่ไหมคะหนูประสบการณ์ตรงเลยค่ะ
อืม
นักบอลนี่ของแท้เลยค่ะ
คืออะไรอ่ะ
หนูอ่ะคนคุยเก่าหรือแฟนเก่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือนักบอลหมดเลย <laughs> แล้วหนูรู้เลยว่านิสัยเป็นยังไง บางคนก็คืออยู่ในค่ายอย่างเงี้ยค่ะ ชอบโกหกบ้างเดี๋ยวเก็บโทรศัพท์สักพักอ่ะไปมีคนใหม่อีกแล้ว หนูก็เลยแบบอะไรเนี่ยต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกแล้วหรออะไร
อืม คือดวงชะตาคุณนี้ได้เจอแต่นักฟุตบอลทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ต้องไปเลี้ยงเขาตลอดเลย
แล้วก็มีประสบการณ์ไม่ดีทั้งนั้นเลย
ใช่
เอาแล้วเอาละเดี๋ยวจะเปิดโอกาสให้คุณแก้ตัวในฐานะเป็นตัวแทนสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเลยแล้วกัน
อ่า
อ่าโอเคซินดี้แต่เพื่อนบ้านสามคนนี้ทำอะไรคุณไม่ได้คุณเปิดไฟ
ค่ะก็สูงหล่อเด่นเป็นสง่าอยู่แล้วก็
อืม
ชอบ
คิดแบบคิดจะเตือนเขาบ้างไหมซินดี้แกคิดที่ดีๆนั้นเจอมาหลายคนอะไรอย่างเงี้ยเคยไหม
เรื่องแบบนี้ต้องต้องเจอเอง
แต่ก่อนหนูก็ดื้อแบบนี้แหละต้องเจอกับตัวเองถึงจะรู้
แต่ก่อนก็ดื้อแบบนี้แหละต้องปล่อยให้นางซินดี้มันเจอกับตัวเองโอเคโอ้ไม่แถวๆนี้เขามีความรู้สึกไม่ดีกับนักฟุตบอลเลยนะเราเมื่อกี้มีการกระซิบกระซาบเข้าหูเราป่ะ
หนูเริ่มจิตตกละ
เริ่มจิตตกแล้ว
<laughs> หนูเริ่มไม่ไหวละแต่ว่าหนูก็
แล้วเปิดไฟ
เปิดไฟอยู่หนูรู้สึกว่าหนูอยากไปเชียร์ฟุตบอลหนูชอบไปเชียร์ฟุตบอล ใช่หนูเชื่อว่าเสียงหนูเนี่ยสามารถกรีดเชียร์เขาได้แบบคนทั้งสนามรู้ว่าหนูเป็นแฟนเขาอะ
อ๋อ อ๋อโอเค เนยคุณเปิดไฟ
ชอบค่ะ ตัวสูงมากเลยอะ อยากเดาะ อยากเดาะบอล
อยากดอบอล
บอลใช้เท้าค่ะบอลห้ามใช้มือค่ะ
<laughs> อยากเดาะบอล อีเลวคอมเมนต์อะไรของมึงอยากเดาะบอลโอเค อ่ะ เนยโนะ
อันนี้ค่ะ เอออยาก
เสียงเล็กขึ้นมาเลย
มันอยากเป็นผู้แบบตัวเล็กตัวน้อยของเขาอะไรอย่างงี้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
นี่แต่ทางแต่เนี่ยนี่เขายังนินทากันอยู่เลยไหมทางท้ายซอยนี่แบบว่าถูกนักฟุตบอลทำให้เจ็บช้ำกันมากกว่านะ
แล้วอยู่เขาแล้วจะตัวเล็กเลย
เราชอบมาก
อืม
เราชอบนักฟุตบอลมาก
อืม
ไม่สดค่ะ
โอเค สามคนนี้อาจจะเป็นกรรมเก่าของพวกเขา
ดวงเขาอาจจะไม่ดี
อ่าดวงคุณอาจจะไม่ดี
จ้า
<laughs> อ่าดีๆคุณเปิดไฟอ่ะ
ชอบตัวสูงอยากลองมีแฟนเป็นนักบอลบ้าง
แต่นักฟุตบอลเขาว่ามันร้ายนักมันร้ายนัก
ไม่เป็นไรเรารับได้
อ่า
เขาไม่มีนวด
เขาตัวเกลี้ยงเก่า
แกยังไม่หยุดใช่ไหม นั่งดีๆแกยังไม่หยุดใช่ไหมโอปอ
ก็ถ้าเขาไม่อยากรับลูกฟุตบอลดีๆอยากจะมารับลูกทุเรียนก็แล้วแต่ค่ะ
<laughs> อ๋อเราเป็นทุเรียน
อืมเราบ้านมีสวนทุเรียนค่ะเมื่อไหร่ที่เขานอกใจหรือว่าเขามีเรื่องนี้เขาก็จะเจอกับดงทุเรียนค่ะ
แต่ข่าวเรื่องผู้ชายที่เป็นนักฟุตบอลไม่ดีนะนี่ยังโจษจันกันอยู่เลยนะ ท้ายซอยเขาเขาโจทย์จันว่านักฟุตบอลฮะ
เขาอาจจะดีก็ได้เขาอาจจะดีก็ได้ใครจะรู้
อ๋อ
คือการที่ทุกคนต้องคิดนะการที่เขากล้าแบบว่าสแกน คิว อาร์ code มาคือเขาก็ต้องไม่ธรรมดานะคะ
อ่า
เออ
เขามาเขากล้ามาเปิดตัวมาออกสื่อ
เราก็ต้องเปิดด้วย
อ่าอันนี้มีเหตุผล อะไรจ๊ะ
แก้ข่าวที่บอกว่านักบอลเจ้าชู้นักบอลเหมือนกันค่ะดู
นี่เนี่ยเขาเป็นนักฟุตบอลเหมือนกันโอเค
เขาหมายถึง
ต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่ใช่ทุกคนค่ะน้าเน็ก
อืม
ทุกคนไม่ได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ใช่ เคยเจอมาเหมือนกันค่ะมีคนเคยมีคนคุยที่เขาบอกว่าลด เอ่อเวลาช่วงเวลาซ้อมได้ไหม
อ๋อเคยมีคนคุยของคุณอยากให้คุณเลิกเล่นฟุตบอลเหมือนกัน
ใช่ค่ะอันนี้เลิกคุยกับเขาไปเลยค่ะ มันเป็นสิ่งที่เรารัก
อ๋อ เชิญแตมคุณเปิดไฟไว้อะ
หนูฟังเขาบอกว่าดีเนี่ยหนูก็เลย
นี่ไงเพื่อนบ้านด้านนี้
<laughs> เขาเชียร์สุดๆ
เพื่อนบ้านด้านนี้บอกว่านักฟุตบอลดีแล้วเปิดไฟไว้
เอ้ยผมเป็นนักกีฬาเหมือนกัน
ส่วนด้านนู้นนี่มามาด้านนู้นนี่เพื่อนบ้านบอกนักฟุตบอลไม่ดีซินดี้บอกว่ากูชักเป๋ๆเหมือนกันแล้วเนี่ยซินดี้กับไมค์กูชักไม่สบายใจเห็นไหม อ้าวหมิวคุณดับไฟไปแล้วอ่ะ
มันร้อนค่ะ
มันร้อน
ใช่ สนามบอลมันร้อนแล้วเขาบอกว่าอยากให้ไปเชียร์อย่างเงี้ยหนูก็ไปไม่ได้หรอกร้อน หนูก็จะไปแบบโอ๊ยร้อนไม่ไปนะอย่างงี้
ไม่อยากไป กิจกรรมกลางแจ้งไม่ไหวจริงอ๋อ
ใช่ แล้วเขาเตะบอลสองทุ่มถึงสี่ทุ่มเขาบอกเขาว่างตอนกลางวัน หนูไม่ว่างหนูทำงาน
อ่า
เวลาไม่ตรงกัน
ไม่ตรงกัน
พิชา
โอ้ติดเรื่อง first date ค่ะ จริงๆ เวลาถ้าเดทครั้งแรกมันก็ต้องใจเขาใจเราอ่ะ มันต้องดูตรงกลางว่าชอบอะไร ไม่ใช่ว่าแบบจะตามเขาฝ่ายเดียวเลย
คือ first date first date พาไปสนามฟุตบอลคือมึงกะไม่ไปที่อื่นเลยมึงไปที่ประจำของมึงเลย
ใช่ มันต้องแบบให้ใจเราด้วย
อ๋อนี่นี่นี่ คุณดับไฟ
หนูไม่ชอบ outdoor ค่ะชอบ indoor
อ๋อ
หมายถึงกิจกรรม indoor
โอเค
ใช่
มันร้อน
มันร้อนไงใช่
มันร้อนไม่ไหวมันร้อนยิ่ง first date ไปสนามฟุตบอลจะไปนั่งกินเครื่องดื่มเกลือแร่กันหรือไงบ้าเปล่าตอนนี้
ใช่
ปิดไฟสิบคน ยี่สิบคนเปิดไฟแต่แหมข่าวลือมันหนาหูเหลือเกินว่านักฟุตบอลไม่ดีงู้นงี้
ค่ะ ยังไงคะคุณหนา
แล้วก็ไม่ใช่มาลือไม่ใช่มาลือกันเปล่าๆวิปี้มีประสบการณ์ตรง
แล้วก็จับไอ้พวกมีประสบการณ์ดันอยู่หมู่บ้านเดียวกันด้วยขนาดมันก็ซ่องสุมกันใหญ่เลยตอนนี้
ทางเสื่อมเสียไปยันสมาคมฟุตบอลเลย
คุณจะว่ายังไงคะอืม
โอ้คุณต้องแก้
ก็
อธิบายหน่อยฮะ
ก็ถ้าเกิดแบบว่าเป็นแฟนกันใช่ไหมครับถ้าแบบไม่ไว้ใจหรือว่าอะไรก็สามารถตามไปได้ทุกที่เลยครับ
อืม อ๋อสำหรับคุณ
ใช่ครับ
แล้วจริงไหมคะ นักฟุตบอลส่วนใหญ่เนี่ย ชอบโกหกว่าเข้าแคมป์เข้าแคมป์ฝึกตลอด
แคมป์แคมป์ฮะ
อ๋อเข้าแคมป์
เข้าแคมป์ฮะ
เข้าแคมป์ฝึกแล้วจริงๆแอบไปหาคนอื่นนะคะ
ไม่ทุกคนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าที่แบบเก็บโทรศัพท์ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเด็กมากกว่าแบบเด็กมัธยมอะไรเงี้ยมปลาย
ค่ะ ต้องเก็บเลยโค้ชจะเก็บโทรศัพท์เอาไว้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับสมัยตอนเรียน
อ๋อโอเค แล้วไปหลอกผู้หญิงให้ผู้หญิงเปนู่นเปนี่ฮะ
เออ
แต่ถ้าเกิดผมผมไม่ต้องเปย์ผมครับเดี๋ยวผมซื้อเองครับ
อ๋อ เอาจริงนะคนเนี่ยจะดีจะเลวมันมีทุกวงการ
อยู่ที่คน
แต่ผู้ชายดีๆเนี่ยที่ผมยืนยันเลยว่า ทุกคนเป็นคนดีก็คือผู้ชายในวงการพิธีกรเนี่ยแหละครับ ทุกคนน่ารักนี่เป็นอาชีพที่น่ารักทุกคนน่ารักทุกคนเลยคุณรู้จักพิธีกรชายตั้งหลายคน
ค่ะ
เป็นไงอะฮะ
ยังไม่ฟื้นเลยค่ะ ยังเลยค่ะ
ฮะโอเค
ค่ะ
เอาละ จะยังไงก็ตามแต่ยี่สิบสาวโสด เราคงต้องรู้จักผู้ชายคนนี้อีกสักนิดนึง แนะนำว่าอย่าเพิ่งดับไฟดีกว่าครับไปดู